เปิดชื่อ ห้า ราชินี สามีมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก เรื่องจริงที่หลายคนไม่เคยรู้ เมื่อพูดถึงเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เรามักนึกถึงกษัตริย์ที่มีภรรยาหลายคน แต่เคยสงสัยหรือไม่ว่า มีราชินี หรือสตรีผู้มีอำนาจคนใดบ้างที่มีสามีหรือคู่ครองหลายคน บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า สตรีในประวัติศาสตร์ ที่ถูกบันทึกว่ามีสามีมากกว่าหนึ่งคน บางรายถึงขั้นใช้ความสัมพันธ์ทางการเมือง เพื่อเสริมสร้างอำนาจของตนเอง
ราชินีอนุลาแห่งอนุราธปุระ ศรีลังกา ราชินีอนุลาเป็นผู้หญิงคนแรกในเอเชียใต้ที่ขึ้นครองราชย์ในฐานะพระมหากษัตริย์ เธอเคยเป็นพระชายาของกษัตริย์ชรนันคา และหลังจากพระองค์สิ้นพระชน เธอแต่งงานหรือมีความสัมพันธ์กับชายหลายคน ซึ่งล้วนถูกยกขึ้นเป็นกษัตริย์ก่อนที่จะสิ้นพระชนในเวลาไม่นาน จากบันทึกในพงศาวดารมหาวัมสะ ระบุว่า เธอใช้พิษเพื่อกำจัดชายเหล่านั้น และขึ้นครองราชย์ด้วยตนเอง มีรายชื่อคู่ครองที่บันทึกไว้ได้แก่ คุดะทิสซา ศิวะ วาตุกะ ดารุภาติกะทิสซา และนิลิยา รวมแล้วอย่างน้อย หก คน สอง Weetamoo ผู้นำหญิงแห่งชนเผ่า Wampanoag อเมริกาเหนือ Weetamoo เป็นหนึ่งในสตรีผู้มีอิทธิพลมากที่สุดของชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เธอเป็นผู้นำทางการเมืองและทางทหารของกลุ่มชนเผ่าโพคาเซต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Wampanoag เธอเคยแต่งงานหรือมีความสัมพันธ์กับชายหลายคน โดยเฉพาะผู้นำจากเผ่าอื่น เช่น วินนิเพเคต วัมซุตา เคเคควานาเชต เปโตโนวิต และควินาพิน ซึ่งช่วยเสริมสร้างพันธมิตรเพื่อความมั่นคงของชนเผ่า
สาม แคทเธอรีน พาร์ ราชินีแห่งอังกฤษ แคทเธอรีน พาร์ เป็นพระชายาองค์สุดท้ายของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด แห่งอังกฤษ และเป็นผู้หญิงที่มีการสมรสบ่อยที่สุดในบรรดาราชินีอังกฤษ โดยแต่งงานทั้งหมด สี่ ครั้ง หลังจากเฮนรี่ที่ แปด สิ้นพระชน เธอแต่งงานใหม่กับโทมัสซีมัวร์ ซึ่งมีอายุน้อยกว่าเธอ แม้บทบาทของเธอจะถูกจำกัดโดยระบบศักดินา แต่เธอก็มีอิทธิพลทางด้านศาสนา และการเมืองในยุคทิวดอร์
สี่ เจเน็ต บีตัน หญิงสูงศักดิ์แห่งสกอตแลนด์ เจเน็ต บีตัน เป็นสตรีชั้นสูงในราชสำนักสกอตแลนด์ ช่วงศตวรรษที่ สิบหก เธอสมรสหลายครั้ง และยังถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับชายที่อายุน้อยกว่าอย่างเปิดเผย แม้จะไม่ใช่ราชินีในเชิงตำแหน่งทางการเมือง แต่เธอมีบทบาทสำคัญในแวดวงอำนาจ และชื่อของเธอ มักปรากฏในบันทึกเรื่องคดีแม่มด และการใช้อำนาจผ่านการแต่งงาน ห้า Xia Ji สตรีผู้มีอิทธิพลในจีนโบราณ Xia Ji เป็นสตรีจากตระกูลขุนนางในสมัยชุนชิวของจีนโบราณ ประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล บันทึกในพงศาวดารจัวจ้วน และเลี่ยจี ระบุว่าเธอมีความสัมพันธ์กับชายหลายคน รวมถึงเจ้าผู้ครองแคว้น และขุนนางระดับสูง แม้จะเป็นเรื่องที่ตีความได้หลากหลาย แต่กรณีของเธอมักถูกหยิบยกเป็นตัวอย่างของการใช้เสน่ห์และความสัมพันธ์เพื่อแทรกซึมในโครงสร้างอำนาจช่วงเวลานั้น
ราชินีกับความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่ง แม้สังคมในอดีตจะไม่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงมีสามีหลายคนอย่างเปิดเผยเหมือนผู้ชายมีภรรยาหลายคน แต่กรณีของสตรีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการมีสามีหลายคนไม่ได้จำกัดเพียงแค่เรื่องส่วนตัว หากยังเป็นเครื่องมือทางการเมืองและอำนาจในยุคนั้น อย่างไรก็ตามเรื่องราวบางส่วนมาจากตำนานหรือบันทึกที่ถูกเล่าต่อๆกันมาหลายยุคสมัย จึงควรพิจารณาด้วยวิจารณญาณ และมองเป็นอีกหนึ่งมิติของประวัติศาสตร์โลกที่น่าสนใจ